ครับ ขั้นต่อไป เป็นเทคนิค ทำให้เราพูด ได้ ยาวๆเราก็ต้องใช้การสูดอากาศ และการฉีดอากาศ การฉีดอากาศคือเราต้องใช้โคนลิ้น ดันลมเข้าไป จะได้ช่วยในการ ออกแรง ในการ ดันลมออก ส่วนการฉีด การสูดอากาศ เราใช้ จมูกช่วย เพราะว่า ต้อง ฝึก นานๆเช่น เราจะพูดห้าประโยค ก็จะอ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 ะ นะครับก็เราจะใช้ การฉีดอากาศและการสูดอากาศ เช่น ไปไหนมาครับ ไปเที่ยวที่ไหนมา ไปจังหวัดนครปฐม ครับ นี่เป็นการพูดยาวๆโดยเราใช้ การ กลืนลมการฉีดอากาศ และการสูดอากาศ ต้องใช้ เวลาและการฝึกเพื่อพัฒนาตัวเอง จะทำให้เราพูดได้มาก แล้วก็พยายามดัดเสียง ให้ชัดเจน ครับ